ไม่ใช่สิ่งที่หนูต้องภูมิใจว่าเราไปเอาน้ำราดคนอะ
เอาขอขอแบบกระชับกระชับที่เราอยากได้อะไรให้พี่ช่วยเรื่องอะไรอ่ะว่ามา
คือ หนูก็ไม่รู้ว่า มันดูแบบ ดูน่าเกลียดไปไหมคือถ้าพูดตรงนั้นหนูคืออยากให้มันจบที่วันนี้หรือแบบว่าที่ใจหนูขอโทษโซเชียลอะไรก็ได้หรือขอโทษน้องด้วยอันนี้มันคือสิ่งที่หนูต้องทำอยู่แล้ว
อืม
แต่หนูแค่อยากให้เรื่องคดีความแบบมันจบไปได้ไหม เพราะว่ามันหนึ่งคือถ้ามันจบอะทั้งตัวหนูเองอะ
อืม
ก็ไม่ต้องเป็นเลยด้วยแล้วน้องคนเนี้ยก็จะไม่ต้องโดนอะไรด้วยอะขออะหนูมองว่ามันมันมันดูเยอะจริงๆเพราะว่าเขาโดนคำไปแรง
อืม อืม
มันกับแฟนหนูก็คงจะไม่ทำอะ
อืม
เพราะหนูก็ ถ้าพี่กันไม่เชื่อหนูอยากให้พี่กันอะอ่านแชทที่หนูคุยกับเพื่อนได้เลยคือหนูรู้สึกผิดมาตลอดสามสี่วันที่ทำอะไม่รู้สึกดีเลยอะ
อืม
ขนาดมีคนมาถามหนูว่าไปมีเรื่องมาทำไมถึงไม่เล่าหรือเอาเป็นว่ามันใช่เรื่องที่น่าเล่าหรอ มันไม่ใช่สิ่งที่หนูต้องภูมิใจว่าเราไปเอาน้ำราดคนอะ